สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็มักจะมีการมาอัปเดตนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆเนี่ยนะคะก็ได้ชมภาพความประทับใจไปนะคะ เพราะว่าไลฟ์ครั้งที่ 58 ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นไลฟ์จะได้ไม่ลืมกันครั้งที่ 58 โดยในครั้งนี้นะคะก็มีการแสดงในเรื่องนางทาส The Musical นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะแฟนๆก็ต่างมีการซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรับชมกันเนี่ยก็ยอดถึง 3,000 เลยนะคะ แฟนๆก็ยังคอยให้การสนับสนุนนะคะเป็นอย่างดีตลอดเลย แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งความพิเศษ อย่างที่เราเนี่ยนะคะก็เคยได้บอกไป เพราะว่าครั้งนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะมาร่วมด้วยนั่นเอง โดยในครั้งนี้นะคะ แขกรับเชิญก็คือพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ เป็นนักแสดงเป็นหมอลำอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชอบนั่นเองนะคะสำหรับพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ กับนกพงศกร ถือได้ว่ารู้จักกันมานานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องในวงการหมอลำที่ถือได้ว่าสนิทกันจริงๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะจำภาพกันได้นะคะ สมัยนั้นที่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ นกพงศกร แมนจักรพันธ์แล้วก็บอยสิริชัยเนี่ยตอนที่อยู่เวทีเดียวกันเนี่ยถือได้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะก็คือรุ่งมากๆ แล้วยุคนั้นเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นยุคของหมอลำนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยต่างชื่นชอบแล้วก็คิดถึงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็แยกออกมาเป็นวงของตัวเองเรียบร้อยนะคะ ถือได้ว่ามีการประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้านะคะ ในสิ่งที่ตนเองเนี่ยชื่นชอบนั่นเองนะคะ อย่างพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ กับนกพงศกรเนี่ยถือได้ว่ารู้จักแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยตั้งแต่ศิลปินภูไทยเลยนะคะ จนมาถึงการมาอยู่ที่ระเบียบวาทศิลป์นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าทั้งคู่เนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วก็สนิทกันมานานมากๆเลย แล้วก็พอนกพงศกรนะคะ ได้มีการมาตั้งวงนะคะ เป็นหมอลำน้ำวิหคหรือว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ พี่ฮอดดี้เองนะคะ ก็เคยได้มาเป็นแขกรับเชิญแล้วนะคะ ในครั้งนั้นที่ถือได้ว่าเป็นสี่เทพบุตรนะคะ นกพงศกร แมนจักรพันธ์ บอยสิริชัย แล้วก็ฮอดดี้ทวีศักดิ์ในครั้งนั้น ถือได้ว่าเป็นช่วงแรกๆเลยที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้มีการไลฟ์สดนั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนๆก็ต่างชื่นชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยสำหรับครั้งนั้น แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะที่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญเหมือนว่าครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นของดีโกโก้นั่นเองก็ได้เห็นพี่ฮอดดี้เนี่ยนะคะได้มาร้องเพลงคู่กันกับยูกินั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่น่ารักและแฟนๆก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ฮอดดี้ทวีศักดิ์แล้วก็นกพงศกรนะคะได้หวนมาอยู่บนเวทีเดียวกันอีกครั้งก็คือการมารับเชิญนะคะของทางเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งที่ 58 นั่นเอง ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการมาร้องเพลงร่วมกันนะคะทำโชว์ร่วมกันแล้วก็ยังได้มีการมาแสดงใน The Musical ด้วยนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยนะคะพี่ฮอดดี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าลาจากเวทีระเบียบวาทศิลป์แล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะก้าวเข้าสู่การมาเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนนะคะของทางคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะเพราะว่าก็ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วถือได้ว่าเป็นการเติบโตในวงการหมอลำอีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมมาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์หรือว่าพระเอกฮอดดี้นะคะแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันด้วยครั้งนี้นะคะถือได้ว่ามาสร้างสีสันบนเวทีเสียงวิหคนะคะร่วมกันกับนกพงศกรนั่นเองเป็นคู่พี่น้องนะคะที่น่ารักมากๆเลยและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ